เห็นอยู่กลางถนน เดี๋ยวพาไปปล่อยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวรถเหยียบเขาก็เลยเก็บขึ้นมา ตัวใหญ่ไม่ไม่ใหญ่อะไรตัวเล็กโผล่หน้าหน่อยดิเร็ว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 โผล่หน้าหน่อยเร็ว เอ้ยจะไปปล่อยแล้วเนี่ยโผล่แล้ว <laughs> หุบกระดองเดียวเลยครับไม่โผล่หัวเลยนี่เขาเรียกว่าเต่าหัวหดนะครับ <laughs> เดี๋ยวน้องไปปล่อยกัน ดูว่าน้องหรือเปล่า สงสารครับสงสารสรรหาพาแดกแต่ไม่แดกนะครับ <laughs> ไม่แดกเต่าวันนี้ เอาไปปล่อยดีกว่าวันนี้ นี่ครับ ไม่ได้กินแล้ววันนี้ เอาไปปล่อยครับ ไม่รู้ปล่อยตรงไหนได้เนี่ยเป็นเต่าน้ำหรือเต่าบกก็เต่าหับก็แล้วผมไม่แน่ใจเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาไปปล่อยครับ เต่าขึ้นรถ โผล่หัวแล้วโผล่หัวแล้ว <laughs> เร็วโผล่หัวเลยเร็ว ไปปล่อยแล้วเนี่ยเร็วโผล่หัวหน่อย เร็วเร็ว ไม่โผล่เลยฮะ <laughs> มุดหัวอย่างเดียวครับ นี่มุดอีกแล้ว <laughs> จับมาก็มุด วางก่อน ให้อยู่บนรถคนเดียวโผล่หัวมาแล้ว ตัวเดียว ไงออกแล้วยังไปยัง <laughs> คิดว่าจะปล่อยแถวนี้ครับเขาน่าจะอยู่ได้ ต้องเอารถไปจอดก่อน น้องน้องเขาจะมุดหนี อ้าวจะไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเขาหน่อยเร็ว บ๊ายบายบ๊ายบายครับผมจะไปสู่ธรรมชาติแล้วครับ ปล่อยแน่นอนครับ โอเคนะครับ ไปที่อื่นดีกว่า ที่นี่มันบรรยากาศไม่ดี ไม่เอาลงละไปที่อื่น ถึงเวลามาปล่อยนะครับ นี่ <laughs> มาปล่อยแล้ว แต่ต้องมาปล่อยในที่เขาคนที่เขาจะอยู่นะครับ เขาจะอยู่ให้ได้ ไม่แน่นะมาขึ้นเจออาจจะไปทำอาหารก็ได้ แต่ว่าโอ้ขี้วัวครับเนี่ยขี้ควาย เราต้องมาปล่อยที่ที่เขาสมควรที่จะอยู่นะครับ ไม่รู้เขาชอบน้ำหรือเปล่าเต่าแบบนี้ ชอบไม่ชอบเราก็ต้องเอาเขามาไว้ก่อน เขาจะได้ปลอดภัยนะถ้าอยู่ตรงนี้ปลอดภัยแน่ ครับ